สวัสดีครับ ท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ กับช่องบ่าวทองปากเซกินแซ่บอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้หมูทอดพี่น้องเอ้ย หมูสามชั้นทอดกับปลาทู ปลาทูโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย กับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย นี่ผักกับผักแกล้มก็สิมีแต่ยอดมะระพี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บผักมา อันนี้เก็บสดๆ อยู่ด้านหลังบ่าวทองพี่น้องเอ้ย มามาพี่น้อง อันนี้ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวนี่ ใส่ถุงมามื้อนี้ หม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้องเอ้ย หลังโรงงานคือเก่า กับบรรยากาศฮ้อนๆ พี่น้อง มา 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 แซ่บๆ กัน ก่อนจะลงมือก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองคือเก่าเนาะทุกคน มา มา แซ่บๆ มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แจ่วปลาแดก แจ่วปลาแดกหมูทอดพี่น้องเอ้ย คำใหญ่แหกหมานนี่ ยุบแจ่วปลาแดกก่อนนะนี่ ตอนปลาร้า ตอนปลาแดกพี่น้อง กับยอดมะระ หมูสามชั้นทอดทุกคน ยุบแจ่ว อากาศนี่ก็ฮ้อน ฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนตกวันสองวัน กลับมาฮ้อนคือเก่า มีตอนนะพี่น้อง ตอนปลาแดก ปลาทูเนาะ ตัวหนึ่งปลาทู กินพอแล้วมื้อละวันพี่น้องเอ้ย จักสิกินอิหยัง พอมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดงาน คันบ่กินก็สิบ่มีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง คันกินก็ยากในแนวกินนี่แหละ จักสิกินอิหยังดี แจ่วปลาแดกหลายๆ เติบเลย หลายครับ เห็นบ่ แม่บ้านมันทอนมาให้หน่อย หมูสามชั้น ของเข้าป่าก็มีแต่แนวแพงๆ ทุกคนเด้อ ซื้อมาเฮ็ดกินเฮ็ดอยากอะ เฮ็ดพอได้มีวิญญาณพี่น้องเอ้ย พอได้มีกิน แจ่วปลาแดกแซ่บเลย นกเอี้ยงก็ฮ้องดีดีพี่น้อง ฮ้องเก่งขนาด โอ้ แดดสุดยอดคน แดดฮ้อนเป็นฮ้อน มันฮ้อน ฝนสิตกบ่ มันฮ้อนคักแท้ แต่มันอ่อนคักหน่อย ยอดมะระ มันอยู่ในฮ่ม บ่ค่อยงามปานใด มันจะยอดอ่อนๆ อ่อนๆ แต่ว่ามันน้อยไปหน่อย ยอดบ่อวบ แต่ว่าแซ่บ เอาเม็ดมาโรยกระถางต้นไม้ เกิดเสย บ่ได้เก็บกินอยู่ แซ่บพี่น้อง แจ่วปลาแดกก็นัวๆ แต่ว่าตอนแค่หน่อยเดียวนะ สองสามตอนกินเบิดละ เหลือแต่พริกพี่น้อง โอ้ พี่น้อง แซ่บ สุดยอด แซ่บคือเก่า <coughs> เบิดพี่น้อง เกลี้ยงแต๊บนี่เหลือแต่แจ่วพี่น้อง อิ่มหนำสำราญ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามหน่อยเด้อ สิ่งที่สำคัญเนาะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ แจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่นะทุกคน เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละ ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ